โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ผมช่างริท Smile IT Service นะครับ หลายหลายคนเคยมีปัญหาไหมว่า อยากจะเปลี่ยนแบตอยากจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หรือว่าคอม macbook ของคุณเนี่ยมีปัญหาแล้วไม่ทราบวันหมดประกัน หรือว่าไม่ทราบชื่อรุ่น ว่าเป็นของปีอะไรรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าอยากจะเข้ามา ตอบถามเรื่องการเปลี่ยนอะไหล่งานซ่อมของ Smile IT Service นะครับ ก็สามารถ ถ่ายตรงฝาหลังตรงนี้ที่มันจะมี Serial Number ตรงนี้นะครับ หรือว่า อยากจะรู้ว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นของปีอะไร หรือว่าจะเป็นรุ่น Retina หรือไม่ Retina อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถการ ตรวจเช็คด้วยการที่เอาตัว Serial Number ตัวนี้ จำจดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปโชว์ดูว่าสามารถจะสามารถเช็คยังไงได้บ้างนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยจดนี้ขึ้นมา หลังจากนั้น ผมจดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผม ยกไปข้างๆ โอเคมา หลังจากนั้นเราจะมาทำการ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า เห็นไหม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการ search ใน Google เลยว่า ตรวจ ประกัน Apple ครับผม หลังจากนั้นจะเห็นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ตรวจสอบความคุ้มครองในด้านบริการและความช่วยเหลือของ Apple นะครับ กดเข้าไป จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาครับผม ก็สามารถพิมพ์ตัว Serial Number ได้เลย อย่างตัวนี้จะมี Serial ว่า C C ศูนย์สอง เจ ดับเบิลยู สองห้าแปด เจ ดับเบิลยู สองห้าแปด ดี วี สามสาม ครับผม ดี วี สามสาม นี่นะครับ ก็บอกรหัสยืนยันเข้าไปครับ เลยไม่ถูกยืนอีกรอบ เลือกเป็นตัวสาม โอเค เราจะขึ้นมาเลยว่าตัว macbook เครื่องเมื่อกี้ที่เราตรวจสอบไปเนี่ย จะเป็น macbook pro สิบห้า นิ้วตัวกลางปีนะครับ นี่คือกลางปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นวิธีการเช็คง่ายๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วนะครับ ก็ ถ้าอยากจะทราบเรื่องราคาอะไหล่หรือราคาซ่อมงานของ Smile ไอ ที Service เนี่ยก็สามารถเป็นการถ่ายรูปฝาหลัง ขึ้นมาแล้วส่งมาให้ทางเราเช็คหรือว่าจะถ่ายเป็นหน้านี้ขึ้นมาก็ได้ครับผมก็ยังไงผมก็ขอฝากตัว ทางร้านของ Smile ไอ ที Service ด้วยนะครับตอนนี้ทางร้านมีอะไหล่มือหนึ่งและมือสองขายแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปเปลี่ยนเองที่บ้านไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้ครับผมโดยที่ทางร้านเนี่ยจะมีแพลตฟอร์มในการจำหน่ายสินค้าทั้งหมด สี่ แพลตฟอร์มด้วยกันก็คือ หนึ่ง Smile เอ่อ Smile ไอ ที Service เว็บไซต์นะครับ สอง คือ Shopee สาม Lazada ครับผมและ สี่ เป็น Facebook Marketplace นะครับก็สนใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้าเข้ามาสอบถามได้นะครับผมพร้อมให้บริการเต็มที่ครับ โอเค ยังไงผมขอฝากไว้ด้วยนะครับกดฝากกด Subscribe และคอมเมนต์ติชมด้านล่างหน่อยนะครับทุกคอมเมนต์และทุกวิวทุกยอดไลค์ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราต่อไปนะครับผมจะพยายามพัฒนา ให้เต็มที่ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ช่างฤทธิ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม